คุยกับคนรุ่นใหม่นะ
หาคุยผมคุยได้
อืมอืม
ผมคุยได้ทุกรุ่นนะครับ
อืม
ผมไม่มีความขัดแย้ง
อืมแล้วเขาก็ถามว่าจะ มีปฏิวัติไหมใช่ไหมเขาถามใช่ไหมก็ตอบไปว่า
ไม่มีหรอกไม่มี
อืมอืม แต่
เมื่อเช้าผมเขาตอบคุณสรยุทธ์ไป
ว่า
ว่าถ้ามีประวิตรไม่มีปฏิวัติ
อ่า เชื่อได้ไงเพราะว่าคนปฏิวัติเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ไปประวิตร
แต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าผมสามารถจะควบคุม กองทัพได้
ยังคุมได้อยู่ถึงแม้เราจะออกมาแล้ว
ยังรู้จักคนอยู่
อืมอืม
แล้วผมสามารถจะคุยได้
อืม คนที่เขาจะปฏิวัติ
แต่ว่ามันไม่มีทางปฏิวัติถ้าไม่ทะเลาะกัน ถ้าไม่ทำให้บ้านเมืองเดือดร้อน มันไม่มีทางปฏิวัติหรอกครับประยุทธ์เองก็ไม่ได้อยากปฏิวัติหรอกครับ
อืม อืม รู้ได้ไงว่าเขาไม่อยาก
อ้าวมันจะอยากไงบ้านเมืองรัฐบาลก็ทำงานไม่ได้
อืม
โอ้โหประชาชนก็มาเยอะเยอะเยอะกัน
อืมอืมอืม
นะครับ มัน ถ้ามันมีเรื่องพวกนี้รับรองไม่มีการปฏิวัติทหารไม่อยากมายุ่งเกี่ยวครับผมยืนยัน
อืม อืม
ทหารทุกคน
ครับ แต่ทหารที่เขาจะปฏิวัติเขาก็ไม่มาขออนุญาตลุงประวิตรลุงป้อมหรอก เขาก็จะทำเขาก็เองเพราะว่าเขาบอกลุงป้อมเล่นการเมืองแล้วแต่ลุงป้อมนี่อยู่ในความขัดแย้งแล้วเราต้องแก้ไขสมมุตินะ
คือถ้าทะเลาะกันแล้วก็ผมจะบอกว่าจะปฏิวัติหรือไม่
จะเป็นคนสั่งเอง
ไม่ใช่ผมก็จะบอกว่าก่อนประเมิน
ประเมินวิเคราะห์ให้ฟัง
วิเคราะห์ฟัง
ถึงจุดไหนครับถึงจุดไหนที่จะมีปฏิวัติ
เอาจุดที่ประชาชนอยู่ร่วมกันไม่ได้เงี้ยแล้วทำให้ประเทศชาติมันเสียหายมากเงี้ย
อืม ครับ อืม
เป็นคุณคุณอยู่ได้ไหม
ครับ แล้วการเมืองไทย จะถึงจุดนั้นไหม
ไม่มีแล้วครับผมว่าต่อไปนี้ไม่มีเพราะว่าทุกคนก็อยากจะก้าวข้ามการขัดแย้ง
จากนี้ไปไม่มีเพราะอะไร ครับ
แล้วให้ประชาชนคนไทยเนี่ยเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
ส่วนเรื่องการเมืองก็ไปว่ากันในสภาไปทะเลาะกันในสภาไปคน
ครับ
ไปเอาเสียงข้างมากข้างน้อยอยู่แล้ว
อืม
มันมีวิธีการของมันอยู่แล้ว
ครับ อืม
ว่ากัน
อืมครับแต่ว่า
นะครับ
ถ้ามันกลับไปเป็นลักษณะสีโน้นสีนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้หรือมีคนเริ่มกล่าวหาว่าพวกนี้ชังชาติพวกนี้รักชาติเนี่ยมันจะมีความขัดแย้งไหม เพราะมันจะกลายเป็น
ผมว่า ต่อไปนี้มันจะเบาเลย
มี เบาลง
เอาลง
ทำไมถึงเชื่ออย่างนั้นครับ
ผมก็เชื่อว่า พรรคผมจะเป็นพรรคตัวนำนะ ในการที่จะก้าวข้ามการขัดแย้ง
อ่าฮะทำยังไงครับ ครับ
ผมไม่อยากบอกนะไว้ให้ผมได้เป็นนายกก่อนแล้วผมจะบอกคุณ
<laughs> ต้องมีอยู่ในใจสิครับถึงจะบอกแล้วถ้าไม่บอกตอนนี้จะประชาชนจะรู้ได้ยังไง
ไม่เป็นไรไม่รู้ก็ไม่ต้องก็อยากรู้ก็ต้องให้ผมเป็นนายก
<laughs> เลือกผมก่อน เลือกผมก่อนแล้วผมจะทำให้ดูใช่ไหมเส้นทางของ
เรื่องผมก่อนโอเคครับ
การก้าวข้าม ความขัดแย้งเนี่ย หลักๆคืออะไร
ก็ผมบอกแล้วไงผมจะตอบคุณหลังจากที่ ผมได้รับเลือกเป็นนายกแล้วผมจะบอก
เออแต่ถ้าไม่เป็นนายกก็จะไม่บอกเหรอ
ไม่บอกก็ทุกคนก็ยังมีความคิดของตัวเองนะครับ
อืมอืมไม่สิแต่ว่าคนที่เขาเป็นนายกเขาก็อยากจะรู้ว่าวิธีการที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งเขาก็มาปรึกษาใช่ไหมล่ะเขาต้องมาขอให้ช่วยใช่ไหมล่ะครับ
เอาเขาเป็นเขาก็ต้องทำงานของเขาเองสิครับ
ก็
เขาจะไม่คงไม่มาถามผมหรอก
ทางเขา ครับ
แม้แต่คุณไพบูลย์เป็นก็ไม่มาถามผม
คือมาถามว่าแล้ว
ไม่ถามหรอกครับ เพราะทุกคนก็มีความคิดของตัวเองนะครับ
อืมครับฉะนั้นความพร้อมของ